ก็ Oppo Find X9 Series นะคะ มีทั้ง Pro แล้วก็ปกตินะคะสำหรับครั้งนี้ถือว่าเป็นกล้องที่เหมาะสำหรับย่าที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าเขาให้ความสำคัญเกี่ยวกับกล้องมาก ๆ เลยค่ะ ก็จะเป็น Hasselblad เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าในครั้งนี้แบบสมมติว่าย่ากำลังขี่ม้าอยู่หรือว่าปีนเขาอยู่ไกลๆใช่ไหมคะ แล้วเพื่อนอยู่อีกฝั่งเขาถ่ายรูปมา มันจะชัดแน่นอนค่ะ เพราะว่าเขามี 200 megapixel Hasselblad Telephoto ค่ะ ถ่ายชัดมากๆ crop เข้ามาแบบ zoom ก็ยังเห็นแบบทุกรายละเอียดแบบความสวยของเราก็จะเปล่งปลั่งเหมือนเดิม
อืม
มันจะไม่เบลอเลยค่ะ แล้วก็มี Hasselblad Portrait ด้วยค่ะแบบเป็นคนที่ชอบแบบเห็น
เออ
emotion ของตัวเองตอนที่ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็
เขา
ดีมากๆ รูปสวยมากๆ แล้วก็ที่สำคัญตัวเครื่องอะค่ะ ก็จะมีแบบแนวอ๋อไม่เห็นตรงนี้ ตัวเครื่องเขาก็เป็นแบบใหม่อะค่ะที่สวยมากๆด้วยค่ะ
เขาจัดทีมเรื่อง
สายคอน
AI เข้าไปด้วย
ใช่ค่ะก็ใครที่ชอบไปดูคอนเสิร์ตที่ชอบถ่ายอะไรที่แบบไกลๆอะค่ะทางมือถือเขาก็จะทาง Oppo เขาก็จะช่วยมี AI generation ทำให้ตอนที่ถ่ายรูปแบบไกลมากๆ มันก็จะช่วยทำให้แบบชัดแน่นอนค่ะ ไม่ต้องห่วงอือหือ
เรียกว่าได้ใจคนที่แบบสายคอนเสิร์ตโดยตรงเลยเนาะอันนี้
ใช่ค่ะสายคอนเสิร์ตสายแบบที่เน้นแบบถ่ายรูปให้ชัดให้เสมือนจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอือหือ
แบตเตอรี่ล่ะพี่ย่า
อะไรนะคะ
แบต
แบตเตอรี่ความอึด
ใช้งานได้ความอึดของแบต
อึดแน่นอนค่ะ อึดมากๆ เหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่ที่ใช้มือถือไม่หยุดไม่หย่อนค่ะอืม
เออ
<laughs>
อ่ะงั้นพี่ย่าฝากอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ขอฝากด้วยนะคะสำหรับ Oppo X9 Series นะคะOppo Find X9 Series นะคะ ก็จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของ Oppo เลยค่ะ ที่อยากให้ทุกคนได้ลองกันนะคะ แบบย่าได้ลองใช้แล้วรู้สึกว่าตอบโจทย์ทุกอย่างที่ต้องการถ่ายรูปสวย อึดสวย เครื่องสวยค่ะ
ลืมด้วยราคาเป็นไงบ้างพี่ย่าราคาจับต้องได้ไหม
ราคาค่ะตกใจไหม
เมื่อกี้เขาประกาศไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ประกาศแล้วค่ะราคามัน
หนูไม่ได้ยินอ่ะเขาประกาศไปว่าอะไรอ่ะ
อ้าว
บอกราคาจับต้องได้แน่นอน
เออราคา
โอเค ราคาจับต้องได้แน่นอนค่ะ
อ่า
เออ
29,000 ค่ะสำหรับฟังก์ชันทั้งหมดของเขาถือว่าคุ้มสุดๆเลย
เอออ่ะพี่ยาก็คุ้มเหมือนกันเนาะ
ล่าสุดคอน ไปแบ็ค
ค่ะ
เพิ่งไป
พิงมาคอนเสิร์ต
ดูคอนเสิร์ตแบ็คพิงมา
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้าง
ดีใจมากเพราะว่าแบบทุกครั้งที่มาค่ะจะแบบพยายามจองตั๋ว บางทีก็พลาด บางทีก็ได้ตั๋วแล้วก็สรุปก็คือไปไม่ได้ใช่ค่ะ ก็ครั้งนี้แบบเราเตรียมกันไว้นานมากๆว่าเราจะเคลียร์วันจะไปให้ได้ แล้วก็ไปกับเพื่อนๆด้วยค่ะ ก็เลยยิ่งสนุกอือฮึ
สนุกขนาดไหนฮะ
สนุกจนสนุกค่ะสนุกมากๆเลยค่ะแบบเก่งมากๆแบบเนื้อตาแบบได้เห็นด้วยเนื้อตาแล้ว
ไม่ได้นั่งเลยใช่ไหม
ตาเนื้อ
รู้สึกว่าโอ้โห
แต่เนื้อ
ตาเนื้อ
อ๋อ <laughs> เออได้เห็นกับตาเนื้อแล้วรู้สึกว่าสวยมากๆแบบโอ้โหแบบออร่ามาก
ตาเนื้อ เออ เราได้เติมลิซ่าเต็มๆเลยอ่ะ
อะไรนะคะ
เติมลิซ่าเต็มๆ
ได้เติมลิซ่า
ได้เติม
ได้เติมลิซ่าไง
เติมลิซ่าเอาดอกไม้ไปให้
แปลว่าอะไรอ่ะ
เอา
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อได้อ๋อใช่
เยอะ
ใช่ค่ะแบบดีใจมากๆก็
เป็นไงบ้างตอนที่เอาดอกไม้ไปให้พี่ยา
<laughs> ถึงแม้ว่าย่าจะเป็นพี่ใช่ไหมคะ
อ่า
เราก็ยังรู้สึกแบบอึ้งแบบ star struck แบบ <gasps> oh my god แล้วก็ทำตัวไม่ค่อยถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหงื่อแตกด้วยแบบ
เออเหงื่อแตกด้วย
ย่าคุยอะไรกับน้องไปบ้างคะ
<laughs> แบบไม่แบบน้อยมากเลยค่ะมัวแต่แบบตื่นเต้นแล้วก็แบบ
เออ
อย่างงี้
แล้วจำได้ไหมว่าน้องคุยอะไรกับเราอะ
เออ
น้องก็แค่แบบว่าแบบดีใจมากๆที่พวกเรามาอะไรอย่างงี้แบบให้ enjoy concert ค่ะ
อ่า
คิมเบอร์รี่บอกว่าคิมเบอร์รี่โดนตกไปเต็มๆเลย
เออ
แน่นอนอยู่แล้วใช่ใครที่ไปเจอเราไม่โดนตกจะถือว่าแบบ
อ่า
เป็นไปไม่ได้อะ
แล้วเมื่อวานคิมบอกว่าคิมอยากแบบเป็นไอดอลแล้วอยากเป็นเกิร์ลกรุ๊ป
Oh my god
จริงคิมเบอร์รี่ประกาศบอกว่าอยากชวนย่าอยากชวน
อยาก ชวนย่า
รวมกรุ๊ป
มากกี้ไปเป็น
เออ
เออ
เกิร์ลกรุ๊ปแล้ว
พร้อมไหม
ไหวไหมไหว ไหม
Oh my god
เอ อย่ามอง
เพื่อนมั่นใจเหมือนกันเนาะ
เพื่อนมัน
แต่ย่ามองบนนะ
เนี่ย
แล้วเรียกว่าเราทำได้ทำได้
เออ
แต่เราร้องเพลงเพราะไง
เราต้องเดบิวต์เป็น
นี่ไง
เราต้อง
สายร้องเราได้เลย
เราก็เกิร์ลกรุ๊ปไงสี่คน
เราก็ไปเราต้องเดบิวต์เป็น T-Pop
เออ
เราใส่ร้อง
วงใหม่ของไทย
เราสายร้องอ่ะ
ให้ย่าเป็นสายร้องอะเหรอให้คิมเป็นสายเต้นแล้วกัน
ใช่ คิมเขาจะเป็น visual วง
เออ
Visual oh hey girl okay เตรียมตัวนะคะทุกคน
เขา
ปีหน้าค่ะ
ปีหน้าสามารถเหรอสามารถไหมสามารถไหม
อันนี้ถามจริงๆ
สามารถทำได้ไหม ทำ
เอา
หรือว่า
จริงๆ
จริงนะ
ทำแล้ว
สามารถไหมถามจริงๆสามารถไหมเออดูนะ
เอาจริงนะเอาจริงนะเนี่ย
ไม่น่า
ได้
ได้
เออ
อนาคตมันเป็นอะไรที่ไม่แน่นอน
เอ
ไม่ปิดกั้นไม่ปิดกั้น
ค่ะ ไม่ปิดกั้นค่ะเผื่อได้
เออ
แต่ที่แน่นอนคือเพื่อนต้องมาถามเราก่อน
เออ
คิม
เรา support กันซึ่งกันและกันค่ะเพื่อนว่าอะไรยากก็ตามนั้น
เพื่อนเพื่อนบอกว่าโชว์บ้านเมื่อวาน เออ
ค่ะ
อัปเดตงานแต่งนิดนึง
อืม ก็
ยังคงเป็นแฟนเดิม
เดิม
แผน
ไหมยังคงเป็นแฟนเดิม
โอ้แผนเดิมตั้งมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ
ยังเป็นแผนเดิมเหมือนเดิม
ก็ พี่แบร์ยังไม่ได้บอกวันใช่ไหมคะ
ยัง
ยัง
โอเค
ยังยัง
สบายใจได้
สบาย
โอเค
สบายใจได้
เออยังยังพี่แบงยังไม่ได้บอกวัน
อืมเร็วๆนี้ค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ
คือเดี๋ยวนี้คืองานเริ่มที่ไทยก่อนที่
ที่ขอนแก่นก่อนเลยค่ะที่แรกใช่ค่ะ
ขอนแก่น
ซึ่งมันน่าจะเป็นบรรยากาศแบบว่าอบอุ่นนะในครอบครัว
อือฮึ เราเน้นสนุกกันค่ะอือฮึเราเน้นแบบเอาแบบมันๆนิดนึงค่ะอือฮึ
อ่า อ่า แต่ว่าทุกอย่างยังคงวางคอนเซปต์ไว้เหมือนเดิมใช่ไหมย่า
เดิม
ใช่ค่ะทุกอย่างเหมือนเดิม
อ่า
เออที่ย่าบอกว่าเร็วๆนี้ปีนี้
ปีหน้าค่ะปูหมูปีนี้ไม่ทันแล้วค่ะปีหน้า
โอเค
อ๋อเป็นปีหน้
ค่ะอือฮึ
ก็ปีหน้า
า
คือช่วงต้นปีหรือปลายกลางปีพี่ยากเลย
มีเรื่อยๆค่ะเพราะว่ามีหลายงาน
อันนี้เป็นการไปดูฤกษ์มาด้วยไหมคะย่า
ใช่ค่ะแม่แก้วดูฤกษ์ให้
อันนี้เป็นฤกษ์ที่แม่แก้วบอกว่าอะไรคะจะช่วยเสริมด้านไหนดีคะ
อืม
จำได้ไหม
จำได้ค่ะ
เออ
งานแรกสำหรับ มิตรไมตรี
อ่า
อ่า
อ่าฮะ แล้วก็
งามสอง
ลืมเหรอ
<laughs> อันที่สองคือ like สำหรับพวกเราที่ like ดีสำหรับความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อันที่สามสำหรับแบบเพื่อนร่วม
อ่า
เพื่อน
yeah
คนรอบกายคนรอบข้าง
ใช่ค่ะประมาณนั้นค่ะหนูจำคำไม่ได้ค่ะมันยาวมากเลยอือฮึ
อ่าแต่ที่ขอนแก่นคือทุกอย่างคือเตรียมไปพร้อมประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
Yeah, pretty much ก็
แล้วย่า อืม
เหลือแค่ลองชุดเลยค่ะอือฮึ
อ่าอ่า
ตอนนี้หลายคนอยากเห็น
คิด
เออ
ชุดเจ้าสาวยาย่าแล้วมันจะแบบ
ชุดเจ้าสาว
มันจะสนุกมันจะว้าวมันจะแค่ไหนอะเออ
เออ จึ้งแค่ไหน
เออ
เออเออ
เออเห็นหรือยังเราอ่ะ
มีกลิ่นอายความเป็นอีสาน
เห็น เห็นในระดับหนึ่งอ้อของขอนแก่นยังไม่เห็นนะคะ
อ๋อที่ขอนแก่น อ๋อ ของก็จะมีกลิ่นอายของความเป็นไทยความอีสานอยู่ไหมพี่ย่า
อ่ะยิ้ม
ไม่รู้ว่าจะบอกดีไหมอ่ะ
ย่าเคยบอกว่ามี
เออ
ดี
แบบมีผ้าไทย
ดีดี
เออย่าบอกเป็นภา
มี
เออ
มีอาจารย์มา
ไทย
ใช่
ดูแล
ผ้าไทยใช่ไหม
ค่ะก็คือ like super แบบ traditional
ใช่
อ่าแสดงว่าผ้าไทยแล้วสนุกแน่นอนก็จะเป็นธีมอย่างนั้น
เลยค่ะอีสานเลยค่ะอือฮึ ค่ะเน้นเน้นเน้นแบบเน้นแบบ
จอยๆอืม
สนุกสนุกค่ะอือฮึ
ย่ามีส่วนร่วมยังไงกับชุดตรงนี้บ้างอะ
เออ
ถ้าพวกชุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนร่วมของย่าน่าจะ100%แล้วของพี่แบร์น่าจะแบบ0.1%อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ไม่ยุ่ง
ถ้าเรื่องชุดนะคะ
เออไม่ยุ่งเรื่องเขาใช่ไหม
เออทำไม
ยกเว้นชุดแบบ after ของพี่แบร์อันนี้ก็คือตาม
อ๋อ
อ๋ออาจจะชุด
สบายของเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่เหลือก็ขอให้มา
เอ
ย่าเป็นคน
จบที่เรา
การใช่ค่ะ
อ
กลัวเจ้าบ่าวเราแหวกเหรอลูก
เออ
เขาแหวกแน่นอนค่ะถ้าหนูให้เขาคิดเองค่ะ
ดู ชอบแหวกใช่ไหม
แต่ว่า
เออ
ค่ะ
เออแต่
แล้วเรารอลุ้นเซอร์ไพรส์กับชุด after party ของเขาไหมอะตอนเนี้ย
เออ
นิดหน่อยค่ะ
เออเขามีแอบกระซิบบอกไหมว่าชุดเขาเป็นยังไง
<laughs>
จะประมาณไหน
after party เขาจะสุดแค่ไหน
เขาให้ดู inspiration นิดนิดหน่อยหน่อยอะค่ะ
เออ
ผ่านเลยไหม
ก็แบบว้าว
เออเขา inspire มาจากอะไรอ่ะ
อ่า
ไม่บอกดีกว่าค่ะ
เออ
<laughs> ให้เดี๋ยวให้พี่แบบมา
ไอ้ผมพูดเอ
yeah, let him say it ค่ะอือหือ
งเออ
ยังแขกในงานนี่เชิญนั่งขอนแก่นเลยไหมครับ
โอ้โห
อ๋อไม่ค่ะแบบ intimate นิดหน่อยค่ะแบบมีแต่คนในบ้านพอสมควรพื้นที่มันเล็กมากเลยค่ะอือหือ
เอาเฉพาะในครอบครัวและคนสนิทจริง
ใช่ค่ะแบบคนน้อยแบบ
น่าจะเป็นแบบ
แต่
คนน้อยพอสมควร
ๆเพื่อนเพื่อนที่กรุงเทพขึ้นกันไหมครับ
เพื่อนที่กรุงเทพไปน้อยเหมือนกันค่ะ
อืม
พื้นที่กำจัดแบบพื้นที่
จำกัด
จำ
จำกัดนิดหน่อยอือหือ
อ่า
เออ sorry <laughs> ค่ะอือหือ
อบอุ่นน่ารักสนุกเนาะ
แต่ที่ขอนแก่นก็แค่ชุดเดียวใช่ไหมย่าเรื่องชุด
ไม่น่าใช่ละ
สองค่ะ
อ่ามีอันพูด
อืม
เอออะไร
อะไรนะ
โอ้ทุกคน
หลุดจะหมดแล้ว <laughs> ถาม
หมดแล้ว เออ
ครบทุกอย่างแล้วเนอะ
ว่าหมดหรอค่ะ
เออ
แค่ไม่เห็น detail
แสดงว่าปีหน้าอาจจะเห็นงานแต่งย่าทั้งปีป่ะ ต้นปีกลางปีปลายปี
เอาปีปลายปี
No ไม่ขนาดนั้นค่ะไม่ขนาดนั้นค่ะพวกเรายังต้องถ่ายละครและถ่ายหนังกันอยู่ค่ะ
เอาไม่ขนาดนั้น ไม่ขนาดนั้น โอเค
อ๋อ
อ่า
โอเค
โอเคครับขอบคุณครับพี่
ค่ะ
<laughs>
ย่า
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ รู้สึกผิดนิดนึงนะ เพราะว่าแบบ จะแต่งมาตั้งนานแล้วอ่ะก็ต้องถามเรื่องนี้กันตลอดเลย
เออใช่
ได้ได้
มันยัง
แต่ไม่ได้
รอได้ลูก
เออได้ครับพี่รอพี่ย่าได้เสมอเนี่ยรอไปงานแต่งพี่ย่าเนี่ย
<laughs> เพิ่งเลือกอาหารสำหรับแบบสื่อเลยค่ะ
เออจริงเหรอโอ้โห
yeah เพิ่งเลือกกันอาทิตย์ที่แล้ว
โอ้โหเลือกกันข้ามปีเลยนะ
อาการก่อน
พี่ย่าถามหน่อย ดีกว่า ให้เป็นการ
ให้การก่อนทีเดียวเลยเป็นส่ง